สวัสดีเพื่อนๆชาว PokemonGO ทุกคนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเรามาอัปเดตฟีเจอร์ใหม่นะของทาง PokemonGO นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าในซีซั่นเรื่องเล่าแห่งการแปรเปลี่ยนเขาได้มีการโปรโมทเรื่องของตัวคำท้ารายสัปดาห์นะที่เรียกว่า Weekly Challenge นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเปิดตัวแล้วนะ ตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยก็เปิดตัวแล้วนะครับ ก็วันที่ สิบสาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เวลา แปดโมงเช้าเนาะ โดยตัวระบบนี้นะครับก็คล้ายๆกับระบบปาร์ตี้เลยนะ แต่ว่าจะเป็นระบบแบบรายสัปดาห์นะครับ ก็จะให้เราจับคู่นะครับกับเพื่อนอีก สาม คนนะครับรวมกลุ่มเป็น สี่ คน แล้วก็พิชิตคำท้ารายสัปดาห์ให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัล แล้วก็เป็นการเพิ่มระดับมิตรภาพในกลุ่มของเราด้วย ซึ่งรายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็สำหรับตัวฟีเจอร์ใหม่นะครับ มันจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเราเนาะ เราคลิกที่หน้าโปรไฟล์ของเราที่มุมซ้ายล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่แถบสุดท้ายนะครับ แถบด้านขวานะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นแถบปาร์ตี้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นแถบโซเชียลแล้วนะ ซึ่งในแถบนี้นะครับเขาจะมี weekly challenge นะครับ หรือตัวคำท้ารายสัปดาห์เนาะ ซึ่งในแต่ละสัปดาห์นะครับ เราสามารถรวมกลุ่มได้แค่หนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวคำท้านะครับก็จะมีคำท้าอย่างเดียวนะครับต่อสัปดาห์ โดยตัวคำท้ารายสัปดาห์นะครับจะถูกรีเซ็ตใหม่ทุกวันจันทร์เวลา เจ็ดโมงเช้าเนาะ ดังนั้นก่อนวันจันทร์ เจ็ดโมงเช้านะครับต้องรีบทำคำท้าให้เสร็จแล้วก็รับของรางวัลแล้วก็เพิ่มระดับมิตรภาพไปด้วยกันนะ ซึ่งเพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่าตัวฟีเจอร์ปาร์ตี้เนี่ยมันจะหายไปเนาะสำหรับใครที่ไปตีบอสแล้วต้องเปิดปาร์ตี้นะครับ ตัวฟีเจอร์ปาร์ตี้เนี่ยยังอยู่แต่ว่าจะอยู่ด้านล่างนะเลื่อนลงมาได้เลยนะ ซึ่งเราสามารถเล่นคำท้ารายสัปดาห์นะครับไปพร้อมๆกับการเล่นแบบปาร์ตี้ได้ อันนี้ก็จะสะดวกหน่อยนะสำหรับใครที่อยากเพิ่มระดับมิตรภาพกับคนที่อยู่ไกลๆก็อาจจะเลือกเล่นคำท้ารายสัปดาห์นะครับ แต่สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะอยากตีบอสด้วยการเพิ่มพลังในการตีบอสนะครับก็ไปเล่นแบบปาร์ตี้ที่อยู่ด้านล่างแทน ซึ่งการสร้างกลุ่มนะครับก็ง่ายมากเลยนะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปเลือกกลุ่มนะครับ และจากนั้นนะครับเราจะสามารถเชิญชวนเพื่อนได้นะ ซึ่งจะเชิญเพื่อนได้สูงสุด สาม คนนะครับจากทั่วทุกมุมโลกเลย ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะ จากนั้นเราก็สามารถตั้งกลุ่มนะครับเพื่อรับมือกับคำท้ารายสัปดาห์ได้ ซึ่งเมื่อเรากดเชิญเพื่อนไปนะครับ ตัวเพื่อนเทรนเนอร์ของเราเนี่ยเขาจะได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมกลุ่มกับเราเนาะ ซึ่งตัวคำเชิญนั้นนะครับมีวันหมดอายุด้วยนะครับเขามีระยะเวลาหมดอายุอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือ หนึ่ง วันนั่นเอง ซึ่งตัวเทรนเนอร์คนนั้นนะครับจะต้องรับคำเชิญก่อนที่จะหมดอายุนะ ซึ่งตัวคำเชิญมันก็ดูง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมี pop-up นะครับเด้งตอนที่เราเข้ามาในเกม หรือถ้าใครนะครับที่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ฟีเจอร์โซเชียลนะครับตรงหน้า Weekly Challenge เนี่ยก็จะมีบอกไว้นะครับว่ามีใครเนี่ยที่เชิญเราเข้าไปรวมกลุ่มกับเขาบ้างนะ ซึ่งตัวคำเชิญนั้นเนี่ยมันก็จะบอกเวลาที่กำลังจะหมดอายุด้วย ก็ยิ่งรวมกลุ่มกับเพื่อนไวก็จะยิ่งทำคำท้ารายสัปดาห์ได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบความคืบหน้าของคำท้ารายสัปดาห์นะครับก็ได้ด้วยแท็บโซเชียลเนี่ยแหละ ตรง Weekly Challenge นะครับก็จะบอกเลยนะว่าใครเนี่ยที่เป็นตัวแบกของทีม ดังนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นตัวถ่วงของทีมนะครับก็ต้องมาเช็คดีๆนะว่าตัวเองเนี่ยทำไปได้เท่าไหร่แล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวรอบหน้าเพื่อนไม่เอาเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ เมื่อกลุ่มของเรานะครับทำคำท้ารายสัปดาห์เสร็จนะครับเขาก็จะมีของรางวัลให้กับเรานะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับของรางวัลที่เด่นที่สุดนะครับก็คือความคืบหน้าระดับมิตรภาพเพิ่มเป็นพิเศษ เรียกได้ว่านะครับใครที่อยากได้เพื่อนที่มีระดับหัวใจนะครับเต็มไวๆนะการทำ Weekly Challenge ร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเลยนะ นอกจากนี้นะครับยังได้รับ เอ็กซ์ พี นะครับอีก สองหมื่น หน่วย แล้วก็ Stardust นะครับอีก หกพัน Stardust นะ แล้วก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ ถ้าเกิดกลุ่มเรานะครับไม่สามารถทำคำท้ารายสัปดาห์ได้ เขาก็มีของรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับเรานะครับ ก็จะเป็นพวก Stardust ในฐานะที่เรานะครับพยายามในการรวมกลุ่มกัน เป็นรางวัลแห่งการพยายามนั่นเองนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าในกลุ่มของเราเนี่ยเราสามารถชวนเพื่อนนะครับเข้าร่วมกลุ่มเนี่ยได้ถึง สาม คนนะครับรวมเป็น สี่ คน แต่เพื่อนของเราก็เช่นกันนะครับเขาก็สามารถชวนเพื่อนของเขาเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มได้ ดังนั้นภายในกลุ่มของเรานะครับอาจจะมีบางคนที่ไม่ใช่เพื่อนของเรา แต่การที่เราทำคำท้าร่วมกันนะครับตัวโบนัสระดับมิตรภาพเพิ่มเป็นพิเศษนะครับก็จะส่งผลกับเพื่อนใหม่เหล่านี้ด้วย ก็เรียกได้ว่านะครับเราจะมีระดับมิตรภาพนะครับกับเพื่อนใหม่ๆมากขึ้น นอกจากนี้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับทาง PokemonGO เนี่ยเขามีแผนนะครับที่จะมีการจับคู่สำหรับคำท้ารายสัปดาห์นะครับให้เรากับเทรนเนอร์คนอื่นๆนะครับที่ยังไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ ก็ภายในปีนี้คงต้องลุ้นกันนะครับว่าการจับกลุ่มกับคนที่ไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ โอเคครับก็หลักๆมันก็คล้ายๆกับกิจกรรมปาร์ตี้แหละ แต่ว่าตัวของรางวัลเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ fix เอาไว้นะครับก็คือเป็นการเพิ่มระดับมิตรภาพเนาะเป็น เอ็กซ์ พี แล้วก็ Stardust นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังมองภาพไม่ออกเท่าไหร่นะว่ามันเพิ่มเยอะเนี่ยมันเพิ่มแค่ไหนสำหรับระดับมิตรภาพ รวมถึงตัวคำท้านี้นะครับเราจะสามารถทำได้จริงๆใช่ไหมภายในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ แต่ดูจากตัวคำท้านะครับพวกจับโปเกมอนห้าร้อยตัวหรือหมุนเสาโปเกสต็อปสองร้อยห้าสิบครั้งเนี่ยถ้าเป็นคนที่เล่นกันประจำเนี่ยน่าจะทำกันได้ไม่ยากนะ ซึ่งถ้าใครนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าจะจับคู่กับใครนะครับก็ลองส่งคำเชิญไปให้กับเพื่อนในเกมของเราก่อนเนาะซึ่งสำหรับตัวผมนะครับถ้าผมเห็นคำเชิญของใครอ่ะผมก็จะเข้าไปรวมกลุ่มกับคนนั้นแหละ เพราะสำหรับพวก ไอ ดี รองๆของผมนะครับระดับมิตรภาพเนี่ยมันเต็มเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับเชิญผมเข้าไปในกลุ่มก็ได้นะ แต่ถ้าพวกเป็นคำท้าในการขว้างได้ดีขว้างได้เยี่ยมอะไรแบบนี้นะ ผมอาจจะทำได้ยากนิดนึงนะครับเพราะโดยปกติแล้วผมใช้ Pokemon Go Plus ในการช่วยนะ ซึ่งถ้าใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวฟีเจอร์ใหม่นี้นะครับก็ลองเอามาพูดคุยกันดูนะ แล้วก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ